สวัสดีครับ มื้อนี้ตาพลอยู่ที่สวนไผ่นะครับ สวนไผ่ฟาร์มเป็ด อยู่ที่หนองเป็ดนะครับ ริมฝั่งสระนะครับ ก็เป็นเวลาเช้าๆ นะจักหน่อย ดื่มกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาเบิ่งหนองเป็ด หนองเป็ดนี่ก็เป็นหนองที่มีความลึกอยู่ที่ 3 เมตรเนาะ แต่ตอนนี้บ่ถึงกันละ เพราะว่าขุดลอกตั้งแต่ปี รู้สึกจะเป็นปี 57 หรือจั่งใดเนี่ย จำบ่ผิดเนาะ น่าจะเป็นปี 57 นะครับ ปี 57 นี่ขุดลอกหนองนี่เนาะ มีความลึกถึง 3 เมตร แล้วก็ความยาวนี่ 66 เมตรครับ ความกว้างอยู่ที่ 33 เมตรนะครับ อันนี้ตรงนี้เนาะ ก็ที่นี่ก็เลยลงปลานะครับ ลงปลาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะครับ เอาเป็ดไปลงน้ำนะ ให้มันเป็ดมันลอยน้ำ เพื่อว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเนาะ เป็ดอารมณ์ดี เป็ดอารมณ์ดี แล้วก็จะมี เขาเอิ้นว่าเป็นเป็ดที่มีคุณภาพเนาะ มีคุณภาพ แล้วก็เป็ดสะอาดนำนะครับ เดี๋ยวเบิ่งจากด้านล่างเนาะ ด้านล่าง ซึ่งจะมีด้านล่างกับด้านบนเนี่ย เป็ดจะมีอยู่ด้านล่างกับด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีอยู่ ด้านบนจะมีอยู่ทางพู้นนะครับ ก็สิย่างอยู่หลายๆ อยู่ทางพู้นละนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นด้านบนเนาะ พวกนี้จะบ่ลงข้างล่างเด้ พวกนี้จะบ่ลงข้างล่างนะครับ ก็สิอยู่ด้านบนหมดละ กินอยู่นี่ อันนี้เป็นเป็ดอนุบาลนะครับ ส่วนเป็ดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็ เนี่ย พวกนี้จะอายุก็จะประมาณ 4 เดือนเนาะ 4 เดือนนะครับ พวกนี้ อายุเขาจะอยู่ 4 เดือนนะครับ หลังจากกินอาหารอยู่ตรงนี้แหละนะครับ กินอาหารอยู่ตรงนี้แล้วก็ลงไปเล่นน้ำนะครับ ลงไปเล่นน้ำ พวกนี้เนาะ เดี๋ยวในน้ำนี่ก็มีปลาเลย เดี๋ยวมาดูปลานิดหนึ่งนะครับ เนี่ย ปลานี่ก็จะเป็นพวกปลานิลเนาะ หลายกว่า เป็นพวกปลานิล ปลานิล ปลาใน ปลาตะเพียนละ พวกนี้นะครับ ปล่อยได้ 2 ปีแล้วนะครับ ปลา 2 ปีก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ จะมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ หลายนะครับ ปลานี่ก็บ่ใครได้ให้หัวอาหารเป็นหัวอาหารนั่นหรอก เป็นหัวอาหารของพวกกระสอบเนาะ บ่ได้ใส่มันนั่น ส่วนมากก็จะเป็นพวกห้ำนะครับ จะเป็นพวกห้ำ พวก พวกฝุ่น เป็นพวกฮำพวกฝุ่นนี่แหละ ใส่ตรงนี้หลายนะครับ เพราะว่าตาพลก็เอาเป็นอาหารเน้นเป็นของธรรมชาติเนาะ เอาเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นบ้านๆ เฮานี่ล่ะ กินง่ายๆ อย่างซี้เลยนะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็บ่ได้ลงทุนหยังหลายนะครับ ซึ่งเป็นอาหารการกินของเฮาก็บ่มีก็มาหว่านเอาไปเนาะ หว่านเดียวนี่ โอ้ ถืกอย่างคักนะครับ เพราะว่าปลามันหลาย แหเกือบฉีกพุ้นเด้ ประมาณนั้นเลยล่ะนะครับ เนี่ย ปลาตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 โตกิโลเนาะ บ่ถึงกับใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่าก็จะมีตัวใหญ่เด้ บางตัวนี่ก็จะใหญ่แบบ โอ้ ตัวหนึ่งก็สิตกเข้าไป 6 ถึง 7 ขีดเลยเด้ บางตัวนะ บางตัวนะครับ แต่ว่ามันใหญ่บ่เสมอกันเนาะ เพราะว่าปลาเก่านี่ปล่อยไว้แต่ก่อนก็มีว่าซั่นเถาะ มันก็เลย มันใหญ่บ่ทันกันนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนปลาตัวที่ใหญ่ๆ หน่อยนี่นะ เรื่องเป็ดนี่ เป็ดน้อยลงบ่ได้นะครับ เป็ดน้อยลงไปบ่ได้ เดี๋ยวมันปลากินเลยนะครับ ดึงขาเลยล่ะนะครับ แต่ว่าพวกเป็ด พวกใหญ่ๆ พวกนี้บ่มีปัญหาแล้ว อย่างพวกเป็ดใหญ่ๆ พวกนี้เขาก็ลงไปได้เนาะ เขาก็บ่มีปัญหาที่พวกเป็ด พวกใหญ่ๆ นี่นะครับ เพราะว่าปลาบ่กล้ากินเขาหรอก มีแต่พวกนี้ที่สิกินปลานะครับ <laughs> แต่ว่าบ่ทันเขาดอก บ่ทันได้กินเขาดอก เขาหลบเอาได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นปลา มันก็หลบได้เนาะ ปลามันตัวใหญ่แล้ว แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หายไปนี่ก็คงจะเป็นลูกปลานะครับ ลูกปลานี่ส่วนมากจะออกมาบ่ได้เด้ พวกนี้จะกินเลยเด้นี่ พวกเป็ดนี่ โดยเฉพาะพวกปลานิลนี่มาไข่อยู่ในฝั่งแบบซี้เนาะ นี่ พวกนี้จะไปแหบกินนะ พวกกุ้งหยังบ่ยั่งกับบักหอยเนี่ยนะ แต่ก่อนนี่หอยหลายขนาดนี้ แต่ว่าตาพลเอามาปล่อยไว้หลายเนาะ คันสิกินหอยนี่ยกไม้ซื่อๆ ก็ได้กินแล้วแต่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเป็ดหลาย เพราะว่าเป็ดหลายลงไปปุ๊บก็เสร็จเขาหมดเลยนะครับ พวกนี้มาหากิน ตกกินนำฝั่งเลยนะ หากินนำฝั่งแล้วก็หากินกุ้ง พวกนี้กินกุ้ง กินหอย ลูกปลาพวกนี้ ลูกปลา โดยเฉพาะลูกปลานิลเนาะ ปลานิลเขาก็มาสอบไข่ในฝั่งแม่นบ่ล่ะ พวกปลานิลนี่เขาจะสอบไข่ในฝั่ง สอบไข่ในฝั่งแล้วก็คายลูกออกในถ้ำนี่ก็เสร็จพวกนี้หมดนะครับ เป็ดกินหมด เป็นไปแนวนั้นอีก แต่ว่ามันส่วนที่เหลือมันก็หลายอยู่ดอกเนาะ มันก็กินบ่หมดดอก เพราะว่าปลามันมีจำนวนหลาย ปลามีจำนวนหลายก็เลยเฮ็ดให้มันยั่งเนาะ ปลาก็เลยยั่งหลาย ปลานี่ปล่อยปีเดียวนะครับ ปล่อยไว้ปีเดียว แต่ว่ามันก็ออกแม่แพร่ลูกได้เนาะ เพราะว่าปลานิลนี่มันขยายพันธุ์ง่ายว่าซั่นเถาะ แป๊บเดียวก็เต็มหนองแล้วนะครับ ปีหนึ่งนี่ก็เต็มหนองเลยเด้ ถ้าเป็นปลาที่แม่พันธุ์ใหญ่เนาะ อย่างของตาพลนี่ก็เป็นแม่พันธุ์ที่ค่อนข้างจะใหญ่นะ มาปล่อยนี่ ปล่อยได้ 2 ปีนะครับ ปล่อยได้ 2 ปี แต่ว่าพวกนี้ก็จะเป็นพวกลูกเขาละนี่ ลูกๆ หลานๆ เหลนๆ เขาละนะครับ แต่ว่าก็มันยังอยู่เนาะ ฝั่งนู่นก็จะมีเด้ครับ มันบ่แม่นว่ามีแต่ฝั่งนี้เด้ ฝั่งนู้นๆ ไกลๆ นู่นนะครับ พู้น ฝั่งสุดๆ พู้นละ ฝั่งด้านนั้นนะ ด้านทิศตะวันออก ฝั่งด้านพู้นนะครับ ด้านทิศตะวันออกด้านนั้นนะครับ มีนะครับ มีเต็มเลยนะ พู้นก็บ่อนเต็มอยู่พู้นนะครับ ฝั่งนั้นก็มีหลายนะครับ เขาก็มีทุกด้านแหละนะครับ เป็นหนองที่ใหญ่กว้างเนาะ เขาก็จะมีทุกด้านนะครับ ก็บ่อนตามอยู่พู้นแหละนะครับ เราก็จะเห็นเป็นบ่อนอยู่เนาะ แต่ว่ามันภาพมันจับอย่างใกล้เลยนี่ เนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับ มื้อนี้เอาภาพหนองเป็ดมาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งปลากันเนาะ มาดูปลากับเป็ดมาอยู่ด้วยกันได้สบายๆ นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มื้อนี้เอาภาพบรรยากาศในส่วนของ บ่แม่นโคกหนองนาเด้นะ บ่แม่นโคกหนองนาเนาะ แต่ว่าเป็นบริบทของสวนไผ่ สวนไผ่ แล้วก็ตาพลก็เอาในส่วนของเอาพวกสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงมาบวกใส่กันเนาะ ครับ มีทั้งพืชและก็ปศุสัตว์ บอกง่ายๆ มีส่วนแบบมีในส่วนของเป็ด ไก่ หมู แล้วก็เป็นส่วนพวกพืชก็คืออย่างตัวหลักมันก็คือไผ่นะครับ ตัวหลักนี่ก็คือไผ่ ไผ่ แล้วก็มีต้นกล้วยนะครับ ในส่วนตัวนี้คือตัวหลัก ยืนยันนะครับ ไม่ใช่โคกหนองนานะครับ ของตาพลนี่ว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่เนาะ โอเค พบกันอีกคลิปต่อไปนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ นะครับผม สวัสดีครับ